พรานโน่ครับ พุ่น พุ่น อุ้ย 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 จวด จวด โอ้ย บักใหญ่เลยครับ ขาวจานผ่านอยู่พี่น้องผม พูดอ่ะ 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 เอ้ย
แม่ปลา
พี่น้องมารวบรวมผลการผลงานนะครับ เบิ่งของพรานโน่ครับพี่น้อง อุ้ย
<laughs>
บ่ขี้ไล่
มุ้ย
โอ้ย มีแต่ปลากดตัวงามๆ พี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ เอา ของเจ้าของก็บ่ธรรมดาคือกันล่ะ นี่ครับพี่น้อง
ขาวอากาศ
ผลการผลงานครับ เกือบเต็มถุงครับ เอาพรานโน่ยกให้เบิ่งกันนะ พู้นน่ะ ประมาณ 2-3 โลพี่น้อง ถือว่าเข้าล็อกนะครับ ประสบผลสำเร็จพี่น้องเอ้ย ไป ติดตามในคลิปเด้อพี่น้อง เบิ่งในคลิปเอาลุ้นซอยกันนะครับ พากันไปยามกับพรานโน่ นี่ครับ ถือว่าแจ๋ว ถือว่าแจ๋วครับ กดล้วนๆ ครับพี่น้อง เอ้า นี่พี่น้อง โอ้ย เพีย เพีย กดเป็นกดครับ ทักทายพี่ทักทายน้องนะครับ ก็ต้องถือโอกาสสวัสดีงามๆ นะครับ มื้อนี้มากับพรานโน่ครับ เพิ่นหน้าตาพรานโน่ <laughs> พบพ้อกันอีกแล้วครับ กับจารย์วูอีสานสอนครับพี่น้องผม มื้อนี้มาใส่เบ็ด ยามเบ็ดครับ กับพรานโน่เนี่ย ไปมันๆ นำกันพี่น้อง ลงเรือแล้วครับ แต่ว่าท่าสั่นๆ ในเรือก็ได้ จักสิลงทางใดพี่น้อง <laughs> เอา ขออนุญาตลงเรือพี่น้องเอ้ย ฝนอยู่บักเลิกหนึ่งลงไปนี่ เพียงคอมันนี่จะสิฮอดเรือ เทียมเข้าไปพุ่นน่ะพี่น้องเอ้ย พรานโน่พามาจอดไว้เหลือบคัก เอา ไปลุ้นไปลุยนำกันครับพี่น้องผม ไป เฮา <laughs> ไปหลังจากลงเรือแล้วเรียบร้อยนะครับพี่น้อง ไปลุ้นไปลุยนำกันเลยพี่น้องผม ว่ามันสิหมานหรือบ่หมานนะครับ หลังจากที่ห่างหายไปโดนครับพี่น้อง คาเข้ามิติช่วงสงกรานต์ว่าหั่นพี่น้อง เช้านี้บ่ว่าไสมาไปไสมาไสนะครับพี่น้องเอ้ย ระวังสุขภาพเจ้าของนะครับพี่น้อง บักโควิดครับพี่น้องผม มาหลีนำพงพี่แหละครับ สำหรับจารย์วูก็ได้ หาอยากหากินคือเก่าครับ ตามวิถีครับพี่น้องผม ไปเบิ่งไปแยงกันนะครับ ว่ามันสิหมานหรือบ่หมานนะครับ ก็ขอขอบบุญขอบคุณนะครับ ผู้ที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ช่องน้อยๆ จารย์วูอีสานสวรรค์นะครับ ขอบบุญขอบคุณหลายๆ นะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ เป็นกำลังอกกำลังใจให้กันนะครับ กดหมากกะโลงไว้นำเด้อพี่น้องผม เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ นะครับ เอารุ่นหลังแรกของพรานโน่นะครับ อยู่เลาะๆ นี่ เรียบร้อยครับ พรานแรก อันหลังแรกของพรานโน่ บ่ถืกครับ เกเรกระดาอยู่ครับพี่น้อง <laughs> โอ้ แต่ว่าสายเหย้าครับช่วง เอาไปลุ้นของเจ้าของกับปูน เฮ้อ นี่ ถืกแท้ๆ ละนั่น เอ้ย เอา เจ้า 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 พี่น้องผม นี่ โอ้ย ยังง นกคือหนู ขวกขวกขวกอยู่นี่ โอ้ย เรียบร้อยครับ แต้มแรกแหกหมานครับพี่น้องผม นี่ครับ นี่ครับ อู้ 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 เอา ถือว่าแต้มหนึ่งพี่น้อง นี่ ปลากระแยงครับพี่น้องผม โอ้ย เอา อย่างหน่อยก็เป็นแต้มพี่น้อง เอา นับหนึ่งครับ โอ้ย หลังแรกเลยครับพี่น้อง แหกหมานครับ แหกหมาน เอา นี่ครับ เบิ่งเหยื่อครับพี่น้องผม โอ้ย กล้องอาจสิบ่ชัดนะพี่น้อง นี่ครับ เป็นเหยื่อฮวกครับพี่น้อง เอา ไปลุยกันครับ หลังต่อไปครับ เป็นแต้มอีกแล้วครับ หลังที่สามครับ หลังที่สองนะ หันบ่ถืกพี่น้องผม เฮ้ย ดี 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 โอ้ย กดเป็นกดครับพุ้นน่ะ โอ้ เอา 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 โอ้ย บักใหญ่ครับพี่น้องผม โอ้ย ภาพอาจจะบ่เห็นนะครับ มื้อนี้เอาเรือพรานต่วยมาครับพี่น้อง โอ้ย นี่ พี่ สวยๆ งามๆ ครับพี่น้องผม แต่ว่าอยากอันนี้จักหน่อย เหานะครับ เหาจอพี่น้องเอ้ย บู๊ย เต็มเลยว่ะ เอ้ย เอา แต้มที่สองครับพี่น้อง ลุ้นๆ กันไปครับพี่น้องผม เอา โอ้ย ของพรานโน่ครับพี่น้อง โอ้ คันบ่โม่เลยแหม โอ้ย มันหบดังเด้อเนาะ <laughs> เล็กเร็ว คันบ่โม่เลยดิ โอ้ย โพดโพคักเถอะวะ ของใหญ่แท้ๆ ล่ะพี่น้องผมพุ้นน่ะ ปลากดเฒ่าอยู่เด้อ มุบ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 อยู่พี่น้องพุ้นน่ะ โอ้ย เตือนซ่อน ของเจ้าของคันฮอดบ่จมมันนี่ ไป ลุยไหม โอ้ เอาคือกันแล้ววะ โอ้ย โอ้ย พี่น้อง โอ้ย ตาแดงจึ่งครึ่งจึ่งครึ่งอยู่บัด ปาดโธ่ ปาด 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 บักใหญ่เลยครับนี่ พุ้น พุ้น อู้ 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 คัน เอ้ย นี่ นี่ อุ้ย โอ้นกก็มีพี่น้อง บักไงครับบักไง เพีย โอ้ย เต็มมืออะเนี่ย นี่ <laughs> ปลาเด็ดแท้ละนี่ แต่ว่าคันก็บ่ติงละบัด อุ้ยแม่นอีหลี เฮาจ๋อมันเนาะ บ่ติงเลย โอ้ย แก้วแก้ว อ้วน ตัวโตคือกันล่ะ นี่ครับสวยๆงามๆครับพี่น้องผมโอ้ย นายตาเหามันนี่ล่ะ พูดนะ กลายเป็นบ่สวยเลยพี่น้อง แม่ปลาครับมันจ่อ เต็มเลย จนว่าปลาบ่อยากดิ้นครับ โอ้ยวานมันสิได้ฟังเห็นดิ้นต่ำๆบ่แม่นครับพี่น้อง เอาสี่แต้มแล้วครับ งานนี้ โอ้ยแม่นอีหลีพี่น้องของพรานโน่พุ่นโอ้ยดิ้นตมๆอยู่ โอ้ เอาอีกแล้วของเพิ่นพุ่นพุ่นพุ่นพี่น้อง สังเกตได้นะครับ เอา รุ่นของเจ้าของคือกันแล้วบาดนี้ เกเดกระดาอยู่พี่น้องเอ้ย <laughs> เอา เรียบร้อยคือกันละพี่น้อง โอ้กดนี่ก็ได้ จนที่เศร้าดิ้นแล้วพี่น้องแม่มันจ๋อครับ เหาจ๋อครับพี่น้องพี่มอกมอกเนี่ย โอ้ย เบรก ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ว้า สวยๆงามๆคือเก่าละพี่น้องผม แต่ว่าบ่งามก็ย้อนเหานี่ สังเกตได้นะครับนี่ มันเป็นแม่ปลานะครับ มันสิกินเลือดจนเบิดเลยครับพี่น้อง คันแม่นบ่มายามกลางคืนฮ้อนยามมื้อเช้าอั่นบ่เน่าครับ ได้ปลาเน่าไม่กินแน่นอน เอา ไปลุ้นกันต่อครับพี่น้องผม ถือกหลังใดก็สิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งของพรานโน่ก็สิถ่ายนำคือกันนั่นแหละ เอาแล้วครับพี่น้องเอาแล้ว นี่ครับนี่ครับอุ้ยกดเป็นกด โอ้พุ่นอีกหลังหนึ่งซ้อนเลย เอาตัวนี้ก่อนพี่น้อง นี่นี่นี่พวดพวดพวด พวดพวดพวด เอา นี่ เรียบร้อยอีกแต้มครับพี่น้องผม สวยๆงามๆครับ โอ้ห้องโชว์เลย กอข้างซ้ำ เอามาปลดยากแค่บัด โอ้ยแล้วล่ะพี่น้องปลดบ่ออก เอา เรียบร้อยเป็นแต้มบีคือเก่า เอาสะสมไปเรื่อยๆพี่น้อง บ่ต้องห่วงพรานโน่ว่าสงครามยังบ่ทันจบว่าซั่น <laughs> ไปรุ่นหลังต่อไปครับเห็นมกมกอยู่หั่น แม่นแท้ๆล่ะจารย์วูว่าพุ่นเอ้ยตาแดงจึงครึ่งจึงครึ่งอยู่ ข้างหน้าพุ่นพี่น้อง โอ้ตาแดงจึงครึ่งจึงครึ่งเลยพี่น้อง หลัง เอา โอ้ยมันโชว์ตาซื่อๆเด้อก็โตบ่ใหญ่ดอกครับ ปลากระแยง <laughs> โอ้ย เอาเป็นแต้มคือเก่าหั่นล่ะ โอ้ เอาตาขึ้นมาโชว์อย่างใหญ่เลย นี่ครับเบิ่งตัวเพิ่น ปลากระแยงครับ กล้องอาจสิบ่ชัดปานใดเด้อพี่น้อง แนวเดี๋ยวตั้งกล้องไว้ หน้าเรือครับ ยามสิเอาปลาให้พี่น้องเบิ่งว่าซั่นเอ้ย จนว่าสิจุกล้องอยู่ครับพี่น้อง โอ้ โอ้สามหลังซ้อนแล้วครับ <laughs> นี่นี่นี่พี่น้อง เอ้ยอุ้ยกดเป็นกดละงานนี่ พูนพูนพูน พูนพูน พูนพูนโอ้ โอ้ของพานโนก็เอาซั่นเพิ่นว่า โอ้ยข้าแย่งแต่ของเจ้าของมันเถือกอยู่ โอ้ เรียบร้อยครับตัวนี้ผมก็เถือกสดๆเลยนะครับบ่ทันมี บ่ทันมีเหามาจ่อเลยนะครับ เป็นแต้มอีกแล้วครับ อ้าว เงาๆไปนำกันนี่ล่ะพี่น้อง ไปลุ้นกันตัวครับพี่น้องผม ยังอยู่ อุ้ยว่ามันสิบ่ยัง ว่าอยู่เป็นเปียกๆเอา นี่ครับพี่น้อง กดครับ โอ้พุ่นนะ แต่ว่าเบิ่งเหาสังเกตเหามันพี่น้องโอ้ ล้างออกจักหน่อย ปานยังบ่ออกอยู่พี่น้อง เอ้ย ปวดโพ เอาคือปลดยากแต่บัด นี่ครับพี่น้อง กดเป็นกดครับ เกือบมันย้อนออกจากเรือไปเลยว่าหั่น เฮ้ย นักขี้กระเดียมเฮามันพี่น้อง ซ้ำปิงแหละครับ เอาไปลุยกันตัวพี่น้อง <laughs> ของพรานโน่ก็ถือกว่าหันอยู่ทางหลังนี่นกยกยกอยู่พี่น้อง แต่ว่าเพิ่นได้มาหลายแต้มแล้วนะครับ มันเหลียวบ่เห็นนะครับ ว่าสิลุ้นให้เพิ่นออกหน้ามาอย่างดีพี่น้องผม แต่ว่าเบ็ดมันบ่ค่อยติ่งครับ ก็เลยบ่ได้โห่ให้เพิ่น แต่ว่าเพิ่นได้หลายแต้มแล้วว่าหั่น เอา
เอานะบอก
สำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากพี่ต้อนน้องไว้ซ้ำนี่แหละจังพบพ้อกันใหม่เด้อพี่น้อง มื้ออื่นเช้าสิมายามอีกรอบหนึ่งครับพี่น้องผม สำหรับรอบนี้ นี่ครับ ถือว่าแจ๋ว ถือว่าแจ๋วครับ กดล้วนๆครับพี่น้อง เอาสำหรับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่แหละขอบคุณและสวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
ไปว่าหนูเฮามื้ออื่นลุยใหม่